อยากให้ยายสอนทำเมนูที่มันมันกินแล้วมันแบบเก็บตังค์ได้เยอะสุดอะกินแล้วรวยอย่างเงี้ยกินแล้วมีตังค์เหลือเยอะ
ก็ก็อยากกินมันกินจะได้รวย
ไม่กินเลยใช่ป่ะ
<laughs>
ก้อนเกลือไหม
แล้วดีดูดดูดเอาเกลือมาดูดดูดแล้วก็กิน
ยายเคยถึงขั้นนั้นไหม
ยังยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ่ะ
โอ้ยถ้าถึงขนาดนั้นจะรวยไปแล้ว
<laughs> อะไรอ๋อกินอย่างนั้นไม่แสดงว่าไม่ได้จนแต่ว่าแสดงว่าเดี๋ยวจะรวย เออก็เออก็เป็นวิเออวิธีคิด
เออ
ฮัลโหลยาย
ฮะ
ได้ยินไหมยาย
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะ
อยากให้ยายสอนเมนูแบบที่มันแบบเวลากินตอนประหยัดประหยัดเนี่ยราคาถูก อยากไอเนี่ยบวบผัดไข่
บวบผัดไข่อะไร ก็ บวบบวบก็เอามาหั่นหั่นกันแล้วก็ไข่ก็มาตีตีครับแล้วก็เอาไปทอด
อืม
ทอดกับไข่เอาไปทอดเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างถึงจะอร่อยเอาไข่ไปทอดให้สุกแล้วถึงจะเอา บวบลงไปผัดหมูกระเทียมเจียวให้เหลืองแล้วก็บวบลงไปผัด
อืม
ผัดให้ผัดให้ดี ก็เอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่ด้วยเหรอ
ถ้าเราต้องการน้ำมากแค่ไหน
ผัดหรือต้มทำไมต้องใส่น้ำด้วยอ่ะ
มันก็เหมือนกันแหละผัดกับต้ม
อ่ะอืม
ใส่น้ำน้อยมันก็คนชอบกินน้ำก็ใส่น้ำเยอะๆก็ได้
อ่า
กินจะได้ประหยัด
อ๋อ
<laughs>
อ๋อเหรออ๋อแต่น้ำเยอะกินประหยัดอ่าอ่าอ่าอ่ะแล้วแต่แล้วแต่
เออ
อีกเมนูหนึ่ง อ่า ยำไข่ดาวกุนเชียงอ่ะ
ยำไข่ดาวเลย
ทำไงอ่ะ
ยำไข่ดาวก็ใส่หอมแดง หอมแดงซอยใส่ ไข่ดาวไข่ดาวแล้วก็เราก็ต้องใส่น้ำปลา
ไข่เจียว
ยำใส่นั่นนี่เปล่าใส่ไฟฟ้าไหม
ใส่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 
ใส่ไฟฟ้าก็ต้องใส่ เหยาะน้ำตาลหน่อยๆให้มันให้มันมีรสก่อยหวานก่อยๆหวานน้อยๆพริกสดตำใส่ไปหน่อยยำ
อืม หรอก็แค่ยำยำคือแบบใส่อะไรก็ใส่อะไรก็ยำไป
ยำไข่ดาวยำยำไข่เค็มยำปลาสลิดก็เหมือนกันยำเหมือนกันเนี่ยทำเหมือนกัน
เหรอแล้วยายอีกเมนูหนึ่งยำปลากระป๋อง
ตำปลากระป๋องมาเลย
อืม
มันก็เหมือนทำเหมือนกับไอ้ที่ยำเอ่ออะไร
ทำไงยายจะใส่อะไรบ้าง
มันก็ใส่ ใส่หอมแดงก็ใส่น้ำปลาน้อยๆหน่อยก็ใส่มะนาวใส่พริกบางคนก็ใส่ตะไคร้ใส่แล้วมันได้เนื้อไง
อืม
ยำอะไรก็เหมือนกันนะมันยำอย่างเดียวกัน
อืม เดี๋ยวต้องกินเมนูแบบเพื่อเก็บตังค์อ่ะอ่ะ
กินทุกวันเลยเหรอ
เออแบบกินทุกวันเลยอะกินเมนูนี้เพื่อแบบจะได้เก็บเก็บตังค์ได้เยอะๆไง
<laughs>
สมมติ
สองมื้อก็เบื่อแล้วมั้ง
<laughs> เหรอ <laughs> สามมื้อก็เบื่อแล้ว วันหนึ่งมีสามมื้อใช่ไหมเช้ากินผัดบวบกลางวันกินกุนเชียงจนเย็นกินปลากระป๋อง
กลางวันนี่ก็เช้ากินผัดบวบกลางวันกินบวบผัดอ่ะ
เหมือนเราเช้าฟาดผัดฟักอะเย็นฟาดผัดผัก ใช่ปะ
<laughs> เย็นตักผัด
เออ
เช้าผัดผัก
เออ เออ อย่าลืมมั้ยเนี่ยทำไมวันนี้เคทำสามอย่างเลย
นะ
ช่วยโปรโมทแอปที่ช่วยเก็บตังค์
โปรโมทให้คนเก็บตังค์กันเลย
ใช่ใช่ใช่ของกสิกรอ่ะชื่อว่า Make
อ๋ออ๋อ
Make by KBank มันจะมีเขาเรียกว่า Cloud Pocket เหมือนกระเป๋าตังค์อะยายแยกเป็นบัญชีย่อยๆไว้เหมือนเหมือนเก็บไว้ไหนี้ตังค์เก็บไว้ไหหนึ่ง อีกตังค์ก้อนหนึ่งเก็บไว้อีกไหหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะเลือกเป้าหมายได้ว่าแบบเฮ้ยไอ้ก้อนนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้เพื่อแบบอ่ะสมมติซื้อเก็บตังค์เพื่อพายายไปเที่ยว อีกอันนึงเก็บไว้ไปซื้อบ้านอะไรเงี้ย ก็แยกส่วนกัน
ต้องแยกเก็บงั้นแหละมันถึงจะมี
เออ
ถ้าเอาไปรวมกันไม่ได้หรอกประเดี๋ยวมันใช้หมด
เหรอ
แต่พอเงินออกมาเองจะเก็บเท่าไหร่เก็บไปเลยแล้วเหลือนั่นก็เอาไว้กินไว้ใช้ ใช้นะเราก็ต้องดู ว่าอะไร จะต้องใช้อะไรจะต้องไม่ใช้
อืม
แล้วจะกินได้อีกสักกี่วัน
อืม
เหลืออีกเท่าไหร่จะพอจะสิ้นเดือนไหม ก็ต้องดู
อืม
ถ้าถ้าไม่พอเราก็ต้องประหยัดละประหยัดให้พอแล้ว
อืม อืม
เราต้องใช้ให้น้อยลงไป
อืม
จะได้ไม่ต้องไปเอาของที่เก็บมาใช้ไง
อืม
ถ้าเองเอามารวมกันไว้หมดอ่ะใช้ซะก่อนแล้วค่อยเอาไปเก็บโอ้ยเงินมันมีเยอะนี่ใช้ซื้ออยากได้ไอ้นั่นสักหน่อยอยากได้เสื้อใส่สักตัว
อืม อืม
อยากได้โทรศัพท์สักอัน หรือว่า
อืม
อยากได้นู่นอยากได้นี่ซื้อซื้อแต่ฝากเข้ามามีเก็บอะหมด
หมดอ๋อหมด
หมด
เออ
<laughs> ถ้ารวมไว้ไม่ได้รวมไว้หมด
เอารวมไว้หมด
หมด
วิธีเก็บตังค์ยายคือไงนะเก็บก่อนใช้
เก็บก่อนใช้ไง
อ่าเก็บก่อนใช้ อันเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นแอป KBank นะ Make Make by KBank
ไม่ไปเสร็จแล้ว
จัดการเงินง่ายๆจัดจ่ายจดในที่เดียว
ผัดสายหยด
อะไรนะจัดจัดจ่ายจด อ่าจัดเหมือนจัดแบบจัดการการเงินอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายจ่ายก็เวลาที่แบบเรา เราจะจ่ายบิลจ่ายอะไรเงี้ยก็ใช้แอปนี้ได้เลย แล้วก็เวลาใช้จ่ายอะไรเงี้ยเราก็จะจดไว้ได้ในแอปนี้แอปเดียว ก็จัดจ่ายจดในที่เดียว
ไม่เคยจดอ่ะ
ไม่เคยจดด้วยจำได้จำได้หมดเลยเหรอ
ไม่เคยทำได้
ไม่ลืมเหรอ
จดไม่เคยเป็นเลยไม่อยากจด
อ๋ออ่ะแอปแอปนี้จดง่ายยายก็จดเป็น
อะไรของอะไรมันก็ขึ้นราคาไปหมดเลยตอน
เออเนี่ยเคยไปซื้อมะนาวมาลูกละลูกห้าบาทลูกห้าบาท
ลูกห้าบาท
แต่ลูกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
โอ้
บีบลงน้ำไม่ให้ไม่มีเลยไงถ้าค่าแรงเราแบบน้อยๆอ่ะแล้วเราจะมีปัญญาไปเก็บตังค์ได้ไงยายเหมือนเดี๋ยวนี้พออยู่ในกรุงเทพอะยายค่าต้องมีค่าเช่าหอมีค่าเดินทางมีค่ากินมีค่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยพอนี่ตอนตอนเคเรียนจบมาใหม่ๆเงินเดือนตอนหมื่นห้านี่ก็ไม่พอใช้เลยนะ
พอไหม
ไม่พอ
เอาที่ไหนใช้อะ
เออก็ก็ถูถูไถๆไปแต่ละเดือน
จะต้องประหยัดใช่ไหม
อืมมันก็ต้องประหยัดแหละแต่ไม่มีความสุขเลยเลยอะ